สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 ประจำวันที่ ห้า พฤษภาคมภาคเช้านะครับ ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ คือขณะนี้ทั่วโลกเริ่มผ่อนคลายมาตรการ lockdown แล้วนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็มีทีมนักวิจัยนะครับ ได้เตือนว่าอาจจะมีการระบาดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าไวรัสได้กลายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีการค้นพบโปรตีนที่ยับยั้งไวรัสไม่ให้มาติดในเซลล์มนุษย์นะครับก็ขอฟังข่าวรายละเอียดกันต่อไปนะครับ ขณะนี้เนี่ยทั้งโลกมีคนติดโรค COVID-19 นี้ประมาณไม่ใช่ประมาณครับ คือ สามล้านหกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่ คนแล้วนะครับ แล้วก็ตายไปแล้ว สอง แสน ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับ ขณะนี้การแพร่กระจายก็ยังเป็นในอัตราเร่ง แต่เป็นอัตราเร่งที่ลดลงนะครับ ตอนนี้มาดูว่าในโลกนี้มีการติดกันที่ไหนบ้าง ที่ไหนวิกฤตนะครับขณะนี้เนี่ยโซนในโลกนี้แบ่งเป็นสามโซนครับ โซนที่ยังวิกฤตคือมีการติดต่ออย่างรุนแรงนะครับ โซนที่มีการติดต่อปานกลางนะครับ แล้วก็โซนที่มีการควบควบคุมได้นะครับ โซนที่ติดต่อวิกฤตและรุนแรงก็คืออเมริกาและยุโรป หกเจ็ด ประเทศนะครับ ขณะนี้ก็มีอเมริกาใต้เพิ่มขึ้นมาหนึ่งประเทศก็คือบราซิล แล้วก็เอเชียก็คืออิหร่านได้เพิ่มขึ้นมาอยู่ในระดับที่ติดต่ออย่างรุนแรงนะครับ ตอนนี้ในเอเชีย ในเอเชียส่วนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประเทศที่ติดต่ออย่างไม่รุนแรงนะครับ แต่ก็ยังมีการมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ ส่วนประเทศที่ควบคุมได้แล้วก็คือจีนเกาหลีใต้ ไต้หวัน และอาจจะรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาดูว่าสหรัฐอเมริกาและยุโรปเป็นยังไงนะครับ ในสหรัฐอเมริกาขณะนี้เนี่ยมีคนติดแล้ว หนึ่งล้านกว่าคนนะครับ หนึ่งล้านสองแสนกว่าคนนะครับ ส่วนยุโรป ยุโรปนี่การติด การ การติดโรคนี้เนี่ยแต่ละประเทศนะครับมีคนเป็นระดับแสนระดับประเทศที่วิกฤตนะครับ หกเจ็ด ประเทศมีคนเป็นระดับแสนกับสองแสนนะครับส่วนการเพิ่มการเพิ่มอัตราเพิ่มในหนึ่งวันนะครับอเมริกามีมากถึง สองหมื่น กว่าคนนะครับแต่ในยุโรปนั้นมีแค่เป็นหลักร้อยกับหลักพันนะครับคือ สี่ร้อย เจ็ดร้อย พัน สองพัน สามพัน หกพัน มีชาติเดียวครับคือรัสเซียเพิ่มในหนึ่งวันคือเป็นหมื่นกว่าคนนะครับส่วนการตายการตายในอเมริกาเนี่ยมากที่สุดคือมันวันละพันกว่าคนแต่ว่าตัวเลขนี้ลดลงแล้วนะครับเดิมประมาณประมาณวันละสอง สองพันคนนะครับส่วนในยุโรปนะครับในยุโรปมีการตายเนี่ยตอนหนึ่งวันนี้เนี่ยมีเลขเป็นหลักสิบกับหลักร้อยนะครับหลักสิบก็คือเจ็ดสิบกว่าคนหกสิบกว่าคนหลักร้อยคือประมาณร้อยกว่าคนสองร้อย สามร้อยนะครับขณะนี้ยุโรปก็นับว่าการตายก็ stable นะครับคือลดลดลดน้อยลงนะครับตอนนี้มาดูใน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 ยุโรปนะครับในยุโรปนี้เนี่ยที่ยังเป็นปัญหา ปัญหาเก่าก็คือในประเทศอังกฤษนะครับ อังกฤษนี่เคยมีคนตายมากสุดในหนึ่งวัน แต่ขณะนี้นี่ได้ลดลงแล้วนะครับ คนตายในอังกฤษได้ลดลงนะครับ คนเป็นในหนึ่งวันในอังกฤษก็ลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นยุโรปขณะนี้ที่มีปัญหามากก็น่าจะเป็นรัสเซียนะครับ เพราะว่ารัสเซียขณะนี้เนี่ยมีคนเพิ่มอัตราการเพิ่มยังไม่ลดลงเลยนะครับ และเพิ่มวันละเป็นหมื่นคน เพราะฉะนั้นอีกไม่นานก็จะเลขหลักแสนเป็นสองแสนนะครับ ขณะนี้รัสเซียมีคนติดแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าติดเพิ่มวันละหมื่นคน แล้วก็เป็นอัตราเร่งมันจะขึ้นอย่างเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นคอยติดตามรัสเซียดูให้ดี แต่อังกฤษฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี สเปน ซึ่งเคยเป็นเจ้าอันดับทั้งหลายเหล่านี้ขณะนี้ได้เริ่ม stable ลงแล้วนะครับ แล้วก็ลดลดลงเรื่อยๆนะครับ มาดูอีกประเทศหนึ่งครับ คือประเทศในอเมริกาใต้คือบราซิลนะครับ ได้มีการติดแพร่กระจายของโรคนี้คนที่เป็นคนที่บราซิลที่เป็นโรคนี้คือแสนกว่าคนนะครับ และขณะนี้การแพร่กระจายก็ยังคงระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำท่าจะลงครับ ก็ขอให้ดูกันต่อไปนะครับว่าสเปนจะมีปัญหา ไม่ใช่สเปนครับ บราซิลครับ บราซิลนี่เมื่อวานนี้มีคนติดเพิ่มขึ้น หกพัน คน คือเป็นอันดับสอง ในประเทศที่ยุโรปที่ที่เขาเป็นกันนะครับ เพราะฉะนั้นบราซิลนี่ก็ไล่ตามรัสเซียมาก็ดูกันต่อไปนะครับ ส่วนใน เอเชียนะครับ ในเอเชียจะมีการติดต่อเป็นระดับที่ปานปานกลางนะครับ ประเทศที่น่าสนใจที่น่าจับตามองคืออินเดีย ซาอุดิอาระเบีย ปากีสถาน และบังคลาเทศนะครับ อินเดียมีคนติดแล้วประมาณ สี่หมื่นหกพัน คน แต่ขณะนี้อินเดียการแพร่กระจายยังไม่ลดลงเลยนะครับ ยังสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซาอุดิอาระเบียมีคนติดแล้วประมาณ สองหมื่นแปดพัน คนนะครับ แล้วก็การแพร่กระจายก็ยังไม่ลงนะครับ ยังเพิ่มขึ้นนะครับ ปากีสถานนะครับมีคนติดแล้ว สองหมื่น คนนะครับ การแพร่กระจายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และกำลังจะลงก็ต้องติดตามในวันสองวันนี้ว่ามันลงจริงไหมนะครับ ส่วนบังคลาเทศมีคนติดเพียง หนึ่งหมื่น คนนะครับ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็การแพร่กระจายก็ยังไม่ลงนะฮะ กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจับตามองประเทศในเอเชียเหล่านี้นะครับ แล้วก็มาดู เอเชียตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เอเชียตะวันออกนี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นประเทศที่คุมได้นะครับ คือจีน เกาหลีใต้ ไต้หวันนะครับ มีญี่ปุ่น ญี่ปุ่นที่มีระบาดในระยะในระยะสองนี้นะครับ แต่ขณะนี้ได้ญี่ปุ่นได้เริ่มควบคุมได้แล้วนะครับ แต่เที่ยวนี้ญี่ปุ่นก็ ใช้ความพินิจพิเคราะห์ค่อยๆผ่อนคลายมาตรการที่เขา lockdown ลงนะครับ มาดูในอาเซียตะวันออกเฉียงใต้หรือที่เรียกว่าอาเซียนนะครับ ในอาเซียนนี้เนี่ยที่มีปัญหามากในอดีตก็คือสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์เนี่ยเคยประสบความสำเร็จในการควบคุมแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งติดจากคนงานก่อสร้างนะครับ ทำให้เกิดเวฟที่สองนี้เนี่ยเป็นอย่างมหาศาลมโหฬารเลยครับ แต่ขณะนี้ได้เริ่มควบคุมได้แล้วนะครับ สิงคโปร์จึงมีคนที่ติดขณะนี้ประมาณเกือบ สองหมื่น คนนะครับ คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าคนนะครับ แต่ขณะนี้ก็เริ่มเริ่มคลี่คลายลงนะครับ และค่อยๆลดมาตรการ แต่ขณะนี้เนี่ยเขายังมีมาตรการ shutdown อยู่นะถึงประมาณสิ้นสิ้นสิ้นเดือนนี้นะครับ ตอนนี้มาดูประเทศต่อไปนะครับ ในในอาเซียนนะครับ ที่น่าเป็นห่วง ก็คืออินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นะครับ อินโดนีเซียนี่นี่มีคนติดประมาณแค่หมื่นต้นๆนะครับ แล้วก็การติดเขาก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นถึง peak ครับ ยังไม่ทราบจะลงหรือเปล่านะครับ ก็ติดตามในวันสองวันนี้นะครับ ส่วนฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์มีข่าวว่าดีมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็กลับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่าการเพิ่มเที่ยวนี้เนี่ยก็ยังไม่ก็ยังไม่ถึง peak เพียงแต่ว่าจะลดลงช้าๆเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์มีคนติดแล้วประมาณเกือบหมื่นคนครับ คือ เก้าพัน กว่าคนนะฮะ เพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าจับตามอง ส่วนไทยกับมาเลเซียนั้นก็คล้ายๆกันนะครับ ประเทศไทยไม่น่าเป็นห่วงครับ แต่เป็นห่วงที่ว่ามาตรการการผ่อนคลายเที่ยวนี้เนี่ยจะทำให้มีการติดมากขึ้นหรือเปล่า ก็เป็นที่พี่น้องชาวไทยทุกคนต้องระมัดระวังกันกันให้ดีนะครับ ที่ตอนนี้มาดู ข่าวต่อไปนะครับ คือขณะนี้เนี่ยทั่วโลก ผู้เชี่ยวชาญในโลกนี้เนี่ยได้มีการเตือนนะครับว่า จากทีมมหาลัยเคมบริดจ์นะครับโดยเขาดูการกลายพันธุ์ของยีนนะครับกับพันธุกรรมของเจ้าไวรัสตัวนี้เนี่ยและคำนวณดูนะครับเขาพบว่าไอ้ไวรัสตัวนี้เนี่ยมันมีการกลายพันธุ์แล้วมันจะลงตัว ในช่วงประมาณเดือนกันยายนนะครับพอมันลงตัวปั๊บแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มันสามารถที่จะทำลายเซลล์มนุษย์แล้วก็ทำให้เกิดโรคมนุษย์ได้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นทีมนี้เนี่ยก็เตือนว่าระวังในช่วงวันที่ สิบสาม กันยายนถึง เจ็ด ธันวาคม ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีการระบาดในรอบสอง เนื่องจากว่าไวรัสนี้ได้กลายพันธุ์ แล้วพันธุ์นี้ก็จะเหมาะ สมที่สุดในการที่จะมาติดคนนะครับ ทีมนี้ก็ได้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  report แล้วก็เรียนให้พวกเราทราบนะครับ ซึ่งตรงกับที่ท่านนายแพทย์แอนโทนีฟาวซีได้บอกว่าจะมีการระบาดอีกระลอกหนึ่งประมาณเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็ที่บิลเกตก็ได้พูดคล้ายๆกันนะครับ นอกจากนี้นะครับเกี่ยวกับไวรัสตัวนี้ ขณะนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ได้พบ เรียกว่า monoclonal monoclonal antibody นะครับ คือภูมิคุ้มกันบางตัวนะครับ ที่พบในในห้องแลบว่าสามารถที่จะบล็อกการที่ไวรัสนี้จะเข้ามาสู่เซลล์มนุษย์นะครับ ก็โปรตีนนี้เขาเรียกว่า monoclonal antibody นะครับ ซึ่งเป็นภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันที่มาบล็อกไอ้ตัวที่เป็นหนามของไวรัสตัวนี้นะครับ และสามารถจะทำเป็นยาได้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย ต้องใช้เงินมหาศาล แล้วยาก็จะมีมีราคาแพงด้วยนะครับ ก็นับว่าเป็นก้าวหนึ่งที่ทำให้ทราบวิธีการบล็อกไม่ให้มีไวรัสมาติดเซลล์มนุษย์ได้ แล้วยังมีประโยชน์ในแง่ว่าสามารถจะบล็อกไอ้เรื่องโรคซาร์ด้วยนะครับ นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของท่านประธานาธิบดีทรัมป์ครับ คือท่านยังไม่ลดลาวาศอกจากเรื่องการทำสงครามการค้ากับจีนนะครับ ท่านได้ได้แถลงแล้วก็ได้จะทำเป็นกฎหมายและว่าห้ามคนอเมริกันเนี่ยไปซื้อของที่เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์จากจีนนะครับ แต่ก็มีหลายคนเตือนท่านประธานาธิบดีทรัมป์เพราะว่า เพราะว่าขณะนี้อเมริกาก็ยังมีการติดมากอยู่ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ในอเมริกาก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก ไม่ว่าจะเป็นชุด พี ชุดที่ พวกหมอพยาบาลต้องใส่กันนะครับอันนี้ยังต้องใช้จากจีนเพราะฉะนั้นมีคนเตือนท่านประธานาธิบดีทรัมป์อีกครั้งอีกแล้วนะครับแล้วก็ที่ปรึกษาท่านประธานาธิบดีก็ได้ให้ความเห็นว่าจีนเนี่ยยังคงเก็บข้อมูลไวรัสตัวนี้ไว้เป็นความลับในบางตัวเพราะว่าจีนต้องการที่จะสร้างวัคซีนนะครับให้ได้เป็นชาติก่อนให้เป็นชาติก่อนคนอื่นในในโลกนี้นะครับไม่ทราบจะจริงหรือเปล่านะครับก็ติดตามกัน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 ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้สรุปได้ว่าการแพร่กระจายของไวรัส COVID-19 นี้เนี่ยเป็นของใหม่และเป็นของแปลกนะครับและอาจจะมีการระบาดในระลอกสองเนื่องจากว่าไวรัสตัวนี้ได้กลายพันธุ์จน สมบูรณ์เต็มที่ที่จะมา เจาะเซลล์มนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นการควบคุมการระบาดให้มีการระบาดน้อยที่สุดให้เราได้ตั้งตัวที่จะดูแลคนที่เป็นที่จะมีแผนที่จะป้องกันที่จะมียาที่จะป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นไทยทำมาถูกต้องแล้วคือพยายามจะให้มี ระบาดน้อยที่สุดซึ่งตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ทำไม่ได้เพราะว่าไวรัสโจมตีทีเดียวเต็มไปหมดเลยคนก็ตายเป็นเป็นเบื่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังข่าวกันต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการควบคุมการป้องกันโดยการสวมหน้ากากอนามัยโดยการเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับจากทีมแพทย์ศิษย์นายร้อยตำรวจพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์นะครับถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ครับสวัสดีครับ